กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ มาพ้อกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำมื้อวันที่ 30 มกราคม 2564 ช่วงเช้านะครับ สำหรับตัวการที่เฮ็ดให้เกิดลักษณะอากาศบริเวณบ้านเฮานะครับ ตอนนี้นะครับ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮานะครับ จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแฮงนะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมสิเห็นหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างท้องฟ้าโปร่งนะครับ พยากรณ์อากาศมื้อนี้นะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสิมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีลมแรงนะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 16-18 องศาเซลเซียส สูงสุดจะอยู่ที่ 27-31 องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับฝุ่นมื้อนี้นะครับ ก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ แต่บ่หลายนะครับ สำหรับอุณหภูมิบ้านเฮาในช่วงนี้นะครับ ก็จะยังทรงๆ อยู่นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพ เนื่องจากอากาศเย็นในช่วงนี้ด้วยนะครับ พ้อกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สบายดีทุกคน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน